เออ ขอโทษค่ะ เห็นกล้วยบ้างไหมคะ ตัวเหลืองๆนวลๆเห็นบ้างไหมคะ เมื่อก่อนเนี้ยเห็นปลูกกันแทบทุกบ้านเลย แต่เดี๋ยวเนี้ยไม่ค่อยจะเห็นแล้ว คิดถึงกล้วยแทบใจจะขาด อยากให้คนปลูกกล้วยกันสักที คิดถึงกล้วยทุกวินาที อยากจะพบกล้วยสักเครือ จะได้เห็นไหมเนี่ย
ดีใจกล้วยเกิดมาชาติหนึ่ง ถึงเราจะไม่เท่เท่าไหร พวกเราตายยากจะตาย ชอบขึ้นอยู่ในเขตร้อน เขตอบอุ่นก็ยังพอหาได้ เมืองไทยก็ยังพอมีอยู่ แตกหน่อแตกใบเชิดชู ประโยชน์น่าดูนะพวกเรา ตัวของเราก็แค่นี้ก็ดี พอได้ได้พออยู่ไป ต้นจริงๆเราอยู่ใต้ดิน ใต้ดินเรียกเงานั่นไง ตัวของเราก็แค่นี้ก็ดี พอได้ได้พออยู่ไป ตัวของเราเป็นกาบใบของเรา ขึ้นมารับแดดโต้ลม แสนจะดีใจกล้วยเกิดมาชาติหนึ่ง ถึงเราจะไม่เท่เท่าไหร พวกเราตายยากจะตาย ชอบขึ้นอยู่ในเขตร้อน เขตอบอุ่นก็ยังพอหาได้ เมืองไทยก็ยังพอมีอยู่ แตกหน่อแตกใบเชิดชู ประโยชน์น่าดูนะพวกเรา
แลแล้วกล้วยบางก็แล้วกันนับวันหายากจริงๆ
ทั้งตัวเรามีประโยชน์มากจริง รู้จักใช้ได้ประโยชน์เหมือนกัน
แล แล้วกล้วยบางก็แล้วกันนับวันหายากจริงๆ
ปลูกพวกเราไว้ใช้ไว้กิน เอาปลูกกล้วยกันเถิดเอ้ย ดีใจกล้วยเกิดมาชาติหนึ่ง ถึงเราจะไม่เท่เท่าไหร่ พวกเราตายยากจะตาย ชอบขึ้นอยู่ในเขตร้อน เขตอบอุ่นก็ยังพอหาได้ เมืองไทยก็ยังพอมีอยู่ แตกหนอแตกใบเชิดชู ประโยชน์น่าดูนะพวกเรา
เอา แนะนำตัวกันหน่อย
หนูกล้วยน้ำว้าค่ะ หนูกล้วยตานีค่ะ หนู กล้วยไข่ค่ะ
ส่วนผมกล้วยหักมุกครับ และยังมีเพื่อนๆผมที่ยังไม่ได้มาอีกหลายยี่ห้อเชียวนะครับ เช่น กล้วยมณี กล้วยหอม กล้วยนาค กล้วยเล็บมือ กล้วยน้ำไทย กล้วยส้ม กล้วยใต้ กล้วยหอมจันทร์ จำชื่อหมดหรือเปล่าครับเนี่ย
อีนี่มีฉันอีกคนนึงนะจ๊ะ อีนี่ลืมฉันได้ยังไงจ๊ะ ฉันไม่ยอมนะจ๊ะ
อ๋อ กล้วยแขก เกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าไม่เกี่ยวนะ
ฉันก็ว่าไม่เกี่ยว
งั้นไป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 สิ
ไป
ไม่เกี่ยวกันเลยนะใช่ไปทางไหนไปทางนั้นเลย ไปสิไปสิ ไป
อีนี่ท่าทางไม่ค่อยจะดี ขออนุญาตไปขายถั่วก่อนดีกว่า ไปแล้วสลามสลามสลาม
ไป เอาล่ะครับ ขอเชิญคุณต้นกล้วยมาข้างหน้าหน่อยครับ ไหนลองบอกน้องๆเขาหน่อยสิครับ ว่าต้นกล้วยเป็นพืชใบเลี้ยงอะไร พืชใบเลี้ยงคู่ หรือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เอาตอบพร้อมๆกันเลยนะครับ1 2 3
ใบเลี้ยงเดี่ยว
เอาไงแน่ เอาไหม1 2 3
เดี่ยว
โอ้โห เดี๋ยวน้องๆก็เข้าใจผิดกันหรอก
ใช่ ตอบได้ยังไง ว่ากล้วยเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ จริงไหม น้องๆเห็นไหมเนี่ย พวกเรามีอยู่เส้นเดียวชัดๆเนี่ย
อย่าไปถือสาเขาเลยครับ กล้วยต้นนี้เขาขึ้นอยู่ตามริมถนนครับ สูดควันพิษเข้าไปทุกวันทุกวันก็เลยเพี้ยนๆอย่างนี้แหละครับ
จริงด้วยครับ น้องๆจำไว้นะครับ ว่าพวกเราเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว
ต่อไปผมให้เวลาคุณ3 นาที อวดสรรพคุณเริ่มได้ครับ
เอ๊ะ เริ่มจากไหนดีล่ะ อ๋อ เอานี่แหละเห็นชัดๆดี ผลของเราทานได้
อร่อยครับ ใบของเราที่เรียกว่าใบตองเนี่ย สารพัดประโยชน์จริงๆ ห่อข้าว ห่อขนม ทำกระทง ใช้ประโยชน์ได้สารพัดเลยนะครับ
ไม่มีพิษไม่มีภัยครับ
กาบของเรานะครับใช้บ่มทำเชือกได้
เชือกกล้วยไงครับ
ยางจากต้น จากใบ จากเปลือก ใช้ห้ามเลือดได้ด้วยนะครับน้องๆ
นี่เป็นยาอีกต่างหาก
พูดถึงประโยชน์จากผลอีกที ผลของเรามีวิตามินด้วยนะครับ
แถมยังเป็นยาฝาดสมานรักษาโรคกระเพาะลำไส้ได้ด้วย
นี่แจ๋วไหม
ไม่ใช่ทานได้เฉพาะผลนะครับ นี่ครับ ปลีของเรา หรือหัวปลี ทานกับน้ำพริกนะครับ อร่อยล้ำเชียว อุ๊ยน้ำลายหก
แกนตรงกลางต้นของเรานะ ขาวอย่าบอกใครเชียว เอาไปแกงเลียงนะ ถึงใจ
อร่อย
หมดเวลาแล้วหมดเวลา
โธ่ยังบอกไม่หมดเลย
หมดเวลาแล้ว เอาไว้ให้น้องๆเขากลับไปถาม คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา คุณพ่อ คุณแม่ คุณคง คุณครูเอาเองบ้าง
โธ่ยังบอกไม่หมดเลย ขอต่ออีกหน่อยนะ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 
พวกเรามีประโยชน์เยอะนะ โน่นไงประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของพวกเรา ยังไม่หมดนะ
อะไรอีกล่ะ
ดูเอาเอง
เอาต่อยขวา ไอ้ ศอกกลับ เตะซ้าย
ปาบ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  ก้านคอ
เราเป็นคู่ซ้อมนักมวยได้ อย่างดีเชียวล่ะ
เขาทรายน่ะก็เคยซ้อมกับเรามาแล้ว
โอ้โห
ข้าผู้น้อยขอคารวะเลื่อมใสเลื่อมใส
มิบังอาจ แล้วอย่างเนี้ย น้องๆจะไม่ลองปลูกพวกเราไว้ที่บ้านสักต้นสองต้นเหรอครับ
ชวนคุณพ่อคุณแม่ปลูกพวกเราไว้ที่บ้านด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมบอกต่อๆกันไปนะครับ เย่ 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 เย่เย่กล้วยเย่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 กล้วยกล้วยเย่ เย่ เย่ เย่เย่กล้วยเย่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 กล้วยกล้วยบอกต่อๆกันมาแล้วบอกต่อๆกันไป อยากจะบอกออกไปให้เธอบอกต่อๆกัน อยากให้รู้ว่ากล้วยมีประโยชน์ตรงไหน อยากแสดงให้เห็นประโยชน์มากมายช่วยปลูกกันนะปลูกกล้วยกันหน่อยได้ไหม กล้วยคือพืชแสนดี เย่ เย่ เย่เย่เย่กล้วยเย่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 กล้วยกล้วยเย่ เย่ เย่เย่เย่กล้วยเย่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 กล้วยกล้วยปากต่อปากเร็วไว ช่วยบอกต่อกันไปเพื่อนเธอมีอีกมากมายบอกไปซะให้เข้าใจ ปลูกจากหนึ่งเป็นสองแล้วต่อไปอีกเป็นสาม บอกให้ได้ใจความว่าเราประโยชน์มากมายช่วยปลูกกันนะปลูกกล้วยกันหน่อยได้ไหม กล้วยคือพืชแสนดี จำเอามาใส่ใจประโยชน์ที่บอกเธอไปพวกเราเกิดมาเพื่อใครเพื่อใครถ้าไม่ใช่เธออย่าฟังแค่เพียงผ่านไป หากฟังแล้วเธอเห็นใจ ปลูกกล้วยกันบ้างสิ เราจะ ทำอย่างไร ถ้าเธอนั้นไม่ใส่ใจ พวกเราก็คงน้อยใจ ช้ำใจมันทั้งกะปี อย่าฟังแค่เพียงผ่านไป หากฟังแล้วเธอเห็นใจ ปลูกกล้วยกันบ้างสิ เย่ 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 เย่เย่กล้วย เย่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 กล้วยกล้วยเย่ เย่ เย่ เย่เย่กล้วยเย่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 กล้วยกล้วยบอกต่อกันมา แล้วบอกต่อกันไป อยากจะบอกออกไป ให้เธอบอกต่อกัน อยากให้รู้ว่ากล้วยมีประโยชน์ตรงไหน อยากแสดงให้เห็นประโยชน์มากมาย ช่วยปลูกช่วยปลูกกันนะ ปลูกกล้วยกันหน่อยได้ไหม กล้วยคือพืชแสนดี เย่ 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 เย่เย่กล้วย เย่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 กล้วยกล้วย